ฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะทุกคนค่ะร้อนมาก ร้อนมาก ต้องใช้คำว่าร้อนไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะ ใครที่ติดตามป้าแป้งอยู่ก็จะรู้ว่าตอนนี้น้ำหนักป้าแป้งทะลุไปที่ 54 กิโลถามเฮ้ยป้าแป้งจริงเหรอ 54 กิโล เหตุผลบอกก่อนว่าที่ทำให้น้ำหนักตัวเองอะขึ้นไป 54 กิโลดูหน้าดิ หน้าคือบานมาก เพราะว่าป้าแป้งอะอยากจะทำอยากจะเป็นลดอีกครั้งหนึ่งอะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนดูว่าจริง ๆ แล้วอะค่ะ คือถ้าเราเข้าใจวิธีการที่ถูกต้อง เราเข้าใจว่า กระบวนการการลดน้ำหนักกระบวนการของร่างกายมันเป็นยังไง กระบวนการของหัวใจและสมองเรามันเป็นยังไง เราจะสามารถลดมันได้และอีกอย่างก็คือตอนนี้กำลังจะ ทำให้ดูว่าไอ้สูตรที่แบบแป้งบอกทุกคนในกลุ่มอะว่าให้แบบอีแค่กินอาหารปกตินะ แค่เพิ่มอันนั้นลดอันนี้แค่ส่งอาหารให้แป้งดู แค่แบบว่าวันหนึ่งจะกินอะไรส่งให้แป้งดูแล้วแป้งก็คอยช่วย balance อาหารให้ว่ามื้อนี้กินข้าวแล้วมื้อหน้าไม่กินข้าวนะ ไปหาไก่กินไปหาส้มตำกินอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยง่ายๆ แค่เนี้ยมันลดได้จริงๆเหรอวะใครที่ไม่เคยเข้าอยู่ในกลุ่มอ่ะจะไม่รู้เลยจะไม่เข้าใจว่าอะไรวะง่ายๆแค่เนี้ยลดได้เลยเหรอ ซึ่งจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะทำได้ แล้วก็ที่สำคัญคือหลายคนบอกเฮ้ยป้าแป้งไม่จริง 54 ชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วนะชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วเอวจาก 23 นะคะ ตอนนี้เป็นเอว 27 28 เรียบร้อยอ่ะให้ดู ให้ดูอันนี้คือแบบ ปรับจริงๆไม่มีเลยนะ ให้ดูว่าไม่ได้เขมวด้วย อันนี้คือเขมวให้ผอมนึกออกไหมซี่โครงขึ้นเลยเห็นไหมพวกนี้คือเขมว อันนี้คือเบ่งให้อ้วน อันนี้คือเบ่ง นึกออกไหมนี่คือเบ่งแล้วเบ่งนี่คือเบ่งให้อ้วน อันนี้คือพุงปกติ ดูสิเห็นไหม เห็นพุงไหมเห็นพุงไหมเห็นพุงเห็นความหนาไหมเห็นความหนาไหมเห็นไหมอ่ะดูข้างๆเห็นปะซึ่งป้าแป้งจะเอาตรงเนี้ยออกไปให้ทุกคนดู แล้วแป้งจะเป็นคนขาใหญ่คือลงขาเนี่ยขาใหญ่มาก ขาจาก 18 นิ้วเป็น 20 นิ้วแล้วจ้าตอนนี้แต่ว่าป้าแป้งอาจจะทำให้ทุกคนดูว่าแป้งลดได้ ทุกคนก็ลดได้แล้วไอ้เทคนิคของป้าแป้งอะที่ป้าแป้งสอนไปป้าแป้งบอกไปป้าแป้งแนะนำไปคือ มันดูง่ายมากทุกคนแบบไม่เห็นจะมีหลักการอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ทุกคนลดได้จริง ๆ ยังไงโอ้ยแต่วันนี้ร้อยมาก เพราะฉะนั้นติดตามนะคะป้าแป้งจะ หนึ่งในกลุ่มเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าแป้งอาจจะให้ดูหมดเลยว่าอาหารสามมื้อแป้งกินอะแป้งกินอะไรบ้าง แป้งจะอัพให้ดูหมดเลย แล้วแป้งจะทำให้ดูว่า 4 โลเนี่ยแป้งลดได้ภายในกี่วันนะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะก็กดติดตามกันนะคลิปนี้มาเป็นคลิปสั้นๆ เพื่ออยากจะบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนป้าแป้งเนี่ยอ้วนให้ทุกคนดูใหม่อีกรอบ ยอมสละตัวเองด้วยน้ำหนัก 50 กิโลถึง 50อะ49 50 โลอะไรเงี้ย ขึ้นมา 54 กิโล เพื่อจะลดให้ทุกคนดูแขนเขินคือแบบ มาหมดนะจ๊ะห้อยนะจ๊ะพออ้วนแล้วก็อย่างป้าแป้งนี่ก็ห้อยเป็นนะจ๊ะดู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 เออ แขนก็ห้อยได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นไป ด้วยกัน เราจะมาลดกันใหม่ด้วยกัน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจล้วนๆเลยการที่เพิ่มน้ำหนักครั้งนี้ ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าแบบ อ้วนไม่จริง คือแบบว่า คืออย่าไปเทียบกับตัวเองนะว่าโหยแค่นี้อ้วนเหรอแค่นี้อ้วนเหรออะไรเงี้ยอย่าไปเทียบกับตัวเองแบบนั้นคือคุณต้องคิดด้วยว่าดิฉันเนี่ยเอว23เข้าใจปะคือเอว23หน้าท้องแบนราบเป็นซิกแพคตึกตึกตึกแล้วขึ้นมา54โลแล้วก็มีพุงแบบนี้อันนี้คือขมแมวเอ้ยไม่ใช่อันนี้คือเบ่งให้ทุกคนดูอันนี้คือเบ่งแต่อันนี้คือไม่เบ่ง ก็จะเห็นอยู่เห็นไหมเห็นไหมเห็นชั้นไขมันไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณต้องคิดด้วยว่าผู้หญิงที่เคยเอว23แล้วยอมทำให้ตัวเองมาเอว27 28แล้วคนที่ไม่เคยมีไขมันหน้าท้องแบบนี้ให้ดูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไม่มีไขมันหน้าท้องอะยอมมามีไขมันหน้าท้องคนที่แขนแบบ firm มากแน่นมากแป้งพูดเลยมายอมแบบดึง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 เนี่ยอันเนี้ยเนี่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 ยมายอมมีไขมันส่วนเกินแบบนี้เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยฉันอ้วนขึ้นมาฉันยอมสละร่างกายตัวเองแล้วอ้วนขึ้นมาให้ทุกคนดูเพราะฉะนั้นแล้วฉันจะลดให้ทุกคนดูใหม่ป้าแป้งจะลดให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งว่า เฮ้ยมันลดได้จริงๆขอแค่คุณตั้งใจไอ้วิธีง่ายๆโง่ๆของแป้งเนี่ยแป้งทำมาแล้วเราลด20โลแล้วตอนนี้แป้งกำลังจะลดให้ทุกคนดูอีกครั้งว่า4โลแป้งจะใช้เวลาเท่าไหร่4โลแป้งใช้เท่าไหร่โดยที่ไม่อดอาหารด้วยนะแล้วจะแจกสูตรแบบว่าให้รู้เลยว่าวันวันหนึ่งฉันกินอะไรบ้างนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองลดน้ำหนักไม่ได้ใครที่แบบ มาลดไปพร้อมกันนะจ๊ะไปแล้วหุยร้อนมากอะวันนี้ การได้กาแฟเย็น ของตัวเองที่ปลอดภัยมั่นใจที่สุด ดีงามบ๊ายบาย